เราได้ซีโร่ของเราเลยครับ โอ้ยมันแหลกอะไรนักหนาเนี่ย วันนี้ผมจะมารีวิว Anderson เนาะ ไม่เชิงว่ารีวิวแต่ว่าเป็นการยังไงอะ first impression ก่อนเนาะ จริงไหม
จริงครับ
อุ้ยอุ้ยสร้างละสร้างละ
เดี๋ยวมันต้น
<laughs>
อุ้ยป้อมอ๋อป้อมมันอยู่เป็นวิคุณ
ใช่ไง
คุณดูดิ คุณดูความสามารถป้อม
ผมก็สร้าง
เป็น tower ที่มี potential เยอะอยู่นะ
จริงโอ้มันแหลกอะไรนักหนาเนี่ยว้า อัพเลยไม่ได้เลย
เน็ตไม่ดีมั้ง
เน็ตกากไง ตัว Anderson เป็นตัวที่เก่งไหมก็ตอบคือเก่งนะครับ เก่งทุกตัวจริงไหม
เฮ้ย แต่1,000นี่ค่อนข้างดูเก่งนะ
ใช่
จากค่าวางและความสามารถโดยรวมอะ potential แม่งเยอะจัดอะ
เป็นตัวที่โอ้โหบอกเลยอ่ะ ป้อมปืนไม่โกงจังวะ <laughs>
อันนี้มีเถียงอยู่ตั้ง15วิ บอกแล้ว SCP TD อะ tower ต้องโหดไว้ก่อน
30 damage 0.6 ระยะ 2อ่ะ
มัน เออ มี skill กดด้วยนะ skill กด ผมไม่รู้ทำอะไรได้ อาจจะเกี่ยวกับป้อมปืน หรือ something like that
ใช่ วางเลย ไม่รู้ว่า Anderson นี่นับว่าเป็นตัวที่สมควรจะซื้อไหมแต่ก็ต้องรอดูก่อนเนาะจริงไหม เพราะว่าหนึ่งราคามันแพงไปไม่เหมาะที่จะให้ผู้เล่นหน้าใหม่ซื้อเลยดูทรงละ วิชายอ่ะแนะนำให้ซื้ออยู่เพราะว่ามันราคาถูกเนาะ จริงไหมไฟ
เออไอคนเนี้ยแม่งวาง Anderson engineer สองตัว แล้วผมจะวางยังไงวะ
เอ้าวาง
แม่งมันใช้พื้นที่เยอะด้วย
นั่นดี
อ๋อไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ผม เน้น up ฟาร์มเพราะว่า wave 8ผมรอ
เฮ้ยวางได้วางได้ เบียดที่กันได้อยู่ วันนี้ผมอาจจะต้องรีบ speed แล้วกัน
อุ้ย อันนี้มันตีเป็นแบบไมฮัตเตอร์อะ
ใช่แล้วตีแบบแมนฮัตเตอร์
อุ้ย up 4,000ได้ extra turret แล้วก็ เห็นล่องหน
ใช่
จะเห็นมี เก่ง
เก่งอยู่เลย
นี่ยอมรับเลยเป็นหนึ่งใน tower ที่เก่งมาก
ใช่ โอ้ย ไวไฟ
ไม่กากนะ
ไวไฟได้ช่วยละ
อันนี้คือแม่งเทพเลยแหละ
จริง
ว่ากันตามความสามารถเนี่ย
ราคาแพงด้วย
ระดับเทพอะค่ะ
<laughs>
ถึงมันจะแพงสำหรับมือใหม่อะแต่ข้อเสียคือมันต้องการพื้นที่วางเยอะกว่าตัวอื่นอะแล้วมันตีเป็นแบบแมนฮัตเตอร์อะ ฉะนั้นแล้วในเรื่องการอัพมันจะยากหน่อย ต้องสู้ชีวิตอะ
มาแล้ว มาแล้ว
อุ้ยวาง turret ได้สองอัน
ใช่แล้ว ผมว่ามองว่านะ turret น่าจะแย่ง น่าจะทับซอได้อยู่ เปล่าวะ
แต่ว่าถ้าเราจะวาง tower ตรงที่มี turret มันไม่ได้นะ
ก็นั่นแหละ
หรือเปล่า
เฮ้ย มันวางได้มั้งเห็นมันสอดได้อยู่อะ ถ้าสอดได้ก็แปลว่าวางได้
ใช่วางได้อยู่ Anderson engineer จะเก่งตอน เวลสอง
ใช่เวลสอง
อัพครั้งแรกอะเก่ง
ไม่แค่เวลหนึ่งก็ตึงแล้วอะ แบก
แต่ต้นเกมอาจจะไม่ได้ดีเวอร์
ได้ ใช่
ข้อเสียเดียวมันอะมันต้องการพื้นที่วางเยอะกว่าตัวอื่น
จริงแต่อาจจะดีกว่าซีโดโอกินะเอาจริงอะ
แค่นั้นแหละ ใครเข้ามาเนี่ย
สวัสดีครับ
นานดีแก
นาโอเค
รู้สึกว่าตัวใหม่แม่งโคตรแรงอ่ะตีบอกว่าเรื่อง200,000แป๊บเดียวตายอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งตัวใหม่โคตรเวอร์ฮะคุณเอาไปลงโบสถ์เหรอ
ผมไม่เอาไปลงโบสถ์ผมเอาไปลง เอเคมา
บอลเลือด
น่า
ไม่
600,000มันอยู่ XK เหรอ
ไม่ผมหมายถึงว่า200,000อะแล้วไปตีทีเดียวตายอ่ะ
skill มันทำอะไรได้แม่งโคตรเวอร์อะ
ตีไม่กี่ skill มันกูใช้ skill ความสามารถของมันพิเศษในการแบบ ให้ป้อมปืนเราตีแรงขึ้นตีไวขึ้น
เนี่ยเห็นไหมมันทำ tower ดีมากกว่า map หนึ่งที่มีตัวดีอยู่ข้างหน้าอีกอะ
อ่า
<laughs>
แบบลาย
ไม่ว่าจะทำยังไงผมต้องรอ map นั้นให้ได้
ไม่ว่าเขาจะด่ามึงว่ามึงมีปัญญาไปสร้างก่อนไหม กูก็จะร้องอยู่ดี
เฮ้ย แล้ว skill แล้วก็เวลสามก็สามารถ spread ด้วย ซึ่งหมายความว่า พิษ
มัน spread ตั้งแต่วางแล้วอ่ะเหี้ยแม่งโคตรเวอร์
ไม่ทำไมอ่ะ
จริงเลย
ผม
ว่ากันตามความสามารถผมว่านะมันควรไปอยู่ในพวกเหรียญม่วงมากกว่าเหรียญแดงอีกอะ
ผมเอา
อ่า
หรือไม่เกมก็คิดว่า
แอบไอ้
tower เพชรแดงมันน้อยเกิน
จริงๆนะไอ้ผมสังเกตนะ พวกหน่วย FPS ซิกมาซิก อะส่วนใหญ่มันอยู่ไม่เพชรก็ เพชรเลยอ่ะทั้งนั้นเลยอ่ะ
ได้เวลาที่ผมจะอัพ Anderson NG แบก
เดียว
เออไม่มีใครเอา Clockwork มาใช่ไหม
เอามา
ข้อเสียของมันอย่างที่สองคือมันกินพื้นที่เยอะ
ได้
นั่น นั่นคอกเนี่ย Anderson บอกนั่นเป็นเรื่องของเองไม่ใช่เรื่องของฉัน
<laughs> ต่อไปก็ Boulder Forger Upgrade Storage with Laser Beam นั่นก็แปลว่า ไอความสามารถของ ไออะไรนะลองไปเช็คดูก่อน อ๋อไอเปลี่ยนป้อมปืนกลายเป็นยิงเลเซอร์ได้
เฮ้ยเนี่ยดูมันเก็บ stack ได้ด้วย
แต่ก็คือยิงไป damage เวทนั่นแหละ
แพ้เลยว่ะ แม่งเขาจำผมไม่ได้อ่ะผมจำเขาได้
ใช่
เอาจริงมันโจมตีเป็นกายภาพแล้วเขาเปลี่ยนเป็นเวทเหรอ
อ๋อ turret อ่ะมันเป็นเปลี่ยนจากกายภาพไปเวท
ไม่รู้นะ
อ๋อ
ให้คะแนน tower ดิ rating my outfit tower ที่เก่า
ถ้าหากว่าไอ Anderson turret นี่Anderson engineer นี่ ผมมองว่านั่นเรื่องนะ น่าจะถูกจับมานั่นแหละ
จุจับมาทำไมวะ
จะมาใช้แรงงาน
มาทำจะมาให้เขากินหมา
น่า
กินหมา กินหมาแล้วเก่ง
โอ้เดี๋ยวผมวาง GOC ให้แป๊บ
เฮ้ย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 อะไรที่ดีอะ วิว วิววิวหู
ให้คะแนนความ
อะไร
OP นี่ควรให้เท่าไหร่
20เลยครับ20 เต็ม 10
ไม่หักด้วย
เอ๊ะ
ผม
เดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะนาน ดูแลวคุณนะ
อะไร
ฮะ
อะไร
เออหนึ่งเดี๋ยวเจอคนเดิม
Engineer นี่ผมมองว่าสามารถลง ZK ได้โซโล่ได้สบายเลย
ไม่เถียงอันนี้ ความโกงมันระดับ ยอนอะ แบบยอนจริงๆอะความโกงอะ
แต่ก็ลองดูก่อนว่ามันจะโดน nerf ไหมอ่ะ แต่ผมมองว่าน่าจะโดน nerf มั้ง เรื่อง damage
ผมว่าสี่โดเนอร์มันต่ำนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือตอนแอดมินเขาอัปเดตอะเขาได้ test damage tower แล้ว เขาได้ test ความสามารถโดยรวมของมันแล้ว เขาอาจจะลองเอาไปสู้กับบอสดูก็ได้ ว่ามันดูเก่งเกินไปไหม
นะทำไม ทำไมป้อมปืนมันมีเลือดด้วยวะ
ไม่ใช่ เลือดมันคือจำเวลาที่ป้อมปืนอยู่ได้ไงเลือดเท่ากับ1วิอ่ะ หนึ่งเลือดเท่ากับ1วิของ
อืม
อันเนี้ย
เอาจริงนะอยู่นาน
ก็ดีอยู่ ก็ดีอยู่เลย ประมาณนี้ มาโปรยมาปั่นกัน
โอ้โหพี่เขาแม่งดูถูกไอ้ตัวนั้นว่า damage 105 154อ่ะแล้วไม่บอกอ่อนมากอ่ะโอ้โหลุกขึ้นยืนเลย
ใครว่าอะไร Anderson เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวคุณเข้ามา
จะรับปีใหม่แม่งเลยไอ้สัตว์ เอเดสัน
มานะพี่มาเลยคุณมาเลยมาเลย แม่งบอกว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยแม่งอ่อนมาก
ใช่อ่ะ
ไอ้ผมคุยกับเขาอยู่เนี่ย มันยังผมคุยกับเขาเมื่อกี้มันยังไม่เอาจริงไง
โอ้โหโอ้โห
เอา
อันนี้คือรวมพลังตัวโกงอ่ะ
เอ้ยลงมา
ทีมพวกเราคือรวมตัวโกง
ใช่
รวมตัวโอพีอ่ะ
อ่า
แต่ข้อเสียตัวใหม่อะเหตุผลเดียวที่ผมว่าตัวใหม่ข้อเสียคือมันใช้พื้นที่วางเยอะเกิน
ใช่ เอ้ยลองวางชิดหน่อยได้ปะ
เนี่ยคือมันกินพื้นที่เยอะมากอ่ะ
กิน
ฉะนั้นแล้วด่าน Space Station อ่ะไม่เหมาะ
Space Station นี่เหมาะไหมก็เหมาะ แต่ข้างหน้ามัน
เนี่ยผมว่านะ ปัญหาเดียวของตัวเนี้ยที่อาจจะทำให้คนหยิบมาใช้น้อยอ่ะ คือหนึ่ง มันใช้พื้นที่เยอะมีเหตุผลเดียวนะสำหรับผมอ่ะ
ใช่
คือแทนที่คุณจะได้วางตัว
อุ้ย
DPS ดีๆตัวอื่นหลายๆตัวคือคุณแม่งต้องเสียพื้นที่เยอะกว่าเดิมแบบ3-4 เท่าเพื่อไอ้ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ
อ๋อ จริง
เดี๋ยวนะ
มันเป็นจุดอ่อนที่อาจจะทำให้คนใช้น้อย
วางได้ <laughs>
นั่นทำให้คุณต้องไปเสียเวลาวางข้างหลัง
อ่า
ซึ่งนั่นจะทำให้ในโหมด ZK Tower ที่อยู่จุดแคมป์มันค่อนข้างน้อยอ่ะ สำหรับผมนี่เป็นข้อเสีย
ก็คือมัน
มากๆเลย
อืม เอาจริงตัวข้อเสียของมันคือมันใช้แบบมันกินมันที่เยอะเกินไป
จริงแล้วคือมึงต้องวางติดกับอันนี้ด้วยเพราะมึงตีเป็นแบบสเปรย์ ใช้ shotgun ต้องยิงใกล้อ่ะนั่นแหละข้อเสียเดียวของมันอ่ะด้วยข้อเสียเนี่ย
แต่ผมจำได้ผมลองใช้
ไม่ก็
skill ตรงตอนที่บอสมาตรงระยะชนกันมันอะ
ฮะ
กิบตัว200,000ยังไม่รอดอ่ะคุณ200,000ตายแป๊บเดียวอ่ะ
โอ้
แล้วมัน
แต่ถ้าเทียบ ไม่แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องความสามารถจริงๆอ่ะผมว่ามันสู้ Clockwerk ไม่ได้โดยรวมอ่ะ
แต่เออ
มัน
โดยรวม
มันขายด้วยเพชรอ่ะ
โดยรวมที่ดูอ่ะ มันเหมือนยังไงอะที่ผมดูมา ผมว่านะมันเก่งนะตรงที่มันก็พอกันตายได้อยู่มันกันตายได้อยู่ผมเอาให้มันไปตายมาแล้ว ให้ลูกน้องมันไปตายแทนนะ
หึ
มันไอตัวป้อมปืนสามารถตายได้นะ
ใช่แล้ว
ป้อมปืนตายแทนหัวหน้าได้สุดยอด
อืม เออใช่คุณผมให้ป้อมปืนตายแทนอ่ะแล้วมันตัวมันไม่ตาย
อ๋อ ก็คือ ดี ดูซีรีใช่ปะ
อืมดูสเลมอ่ะอันนั้นแค่โอ้โห
โอ้เก่งนะเอาจริงอ่ะตัวนี้เก่ง แต่ว่ามันต้อง
เนี่ย
วางที่
แต่เนี่ยผมเห็นข้อเสียหนึ่งอย่างของตัวนี้ละ ถ้าคุณอยากใช้สลามกับ SB อะ แล้วมีตัวนี้อยู่ในทีมอ่ะคุณห้ามวางตรงใกล้เลนเหมือนในหมวด ZK ที่พวกเราลงกันทั่วไปอะเพราะว่าลง ZK กันทั่วไปอ่ะจะวางสลามกับ SB แถวเนี้ย
ก็มีบอกโอเค
จุดเนี้ย แต่ว่าพอมี Anderson แล้วคือคุณวางตัวนี้แทบไม่ได้อ่ะ
ใช่
แม่งนั่นอ่ะข้อเสียเดียว
มันเลยต้องมาใช้สูตรผมไง เอสซีไอ ตัวเป็นตัววางตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย รอด
แต่เป็นสำหรับคนที่ชอบใช้ Clockwerk อย่างผมไม่ค่อยชอบวางตัวเนี้ยมันไม่โดน Clockwerk อ่ะไม่โดน Clockwerk แล้วผมรู้สึกมันเสีย damage แค่นั้นเลย
คือถ้าจะเอาไปแคมป์จริงๆอ่ะเอา Clockwerk ไปเอาไว้ด้านหน้าวาง Clockwerk ก่อนแล้วค่อยวางป้อมปืนที่หลังอ่ะป้อมปืนเอาไว้ตัวเลดๆอ่ะ
ใช่เอาไว้แบบยังไงอ่ะไม่รู้ว่าป้อมปืนมันสามารถเล็งสกิปได้ไหมเนี่ยลองดูก่อน
อ่า
เดี๋ยว
ก็เก่งนะ
นี้แล้วกันเนาะการลง
เนี่ยผมบอกไว้ว่าจริงมันจริง
อุ้ย มัน buff damage ป้อมปืนสองเท่าอ่ะ
ผู้สร้างเขา
โอ้300
300
โอ้โห ว่าทำไมมันแรง
ไม่รู้ทำไมอะผมว่ามัน
นะ ถามนี่ผมจะเก็บเพชรไปซื้อเอเดสันนี่ไหมเนี่ยจะลองผจญภัยกับเอเดสันอะ
นะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอ่ะน่ะเอานะเดี๋ยวเอาไปลงโบสถ์แม่งเลยเดี๋ยวเอาไปลงโบสถ์ชนะบอสให้ได้อะ
จะว่าลงโบสชนะได้คือแบบไอ้เหี้ย ป้อมปืนไม่โกงว่ะสัตว์
ไม่ใช่ลงโบสถ์แล้วแม่งชิลขึ้นเยอะนะเว้ยแล้วแบบยิงตัวจะเกาะเข้าอ่ะ
ดูทรงแล้วมันยิงแบบเลเซอร์ไง น่าจะเจาะ
อืม
เล่นทีเด็กเยอะไปละ
น่า
ผมพูดเลยผิดอ่ะ
ไม่ผิด ผิดที่
ไม่ผิด
แต่
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับแฟนคนแรกของหลามครับ
สุดยอดครับ
แล้วคุณเจอแฟนคนนี้ในเกม Roblox คุณจะทำไง
เออทิ้งครับทิ้งแม่งเลย
รับไม่ได้เหรอ
ใช่
ทำไมว่าเขาทำอะไรหลามอ่ะผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่อะไรนี่มั้ง
แฟนคนที่สองอ่ะเกือบเป็นแฟนคนที่สองอ่ะ
อ่ะ
ได้แฟนคนที่สองอ่ะ
โดนจีบเพราะนึกว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ
<laughs>
อืม
ไอ้เหี้ยแต่งความจริงแล้วเป็นผู้ชายแต่งหญิง <laughs> เป็นผมผมก็กลัวเอาจริงอ่ะ
อ่ะจริงผมว่าไอ้ตัวลูกซองเนี่ยมันควรจะวางช่วงตรงแบบ
อุ้ย พี่แดงว่ะ ว่าปืนไม่เอ้ยปืนไม่แบบปะไม่โดน บัฟของไอ้นี่โอ้ยเหี้ยละลายเลย
อู้
ขอบคุณติดตามรับชมนะครับ บาย